เรื่องนี้มันจะมีเรื่องของความเชื่อเรื่องของการถือเคล็ดชีวิตจริงของแต่ละคนมีเรื่องอะไรแบบนี้บ้างไหม
ใช่ใช่
ผมเวลานอนผมต้องแบบไหว้ไหว้ไหว้หมอนก่อนตลอดก่อนนอนทุกวันครับไม่ว่าที่ไหนที่ห้องครับ
แล้วถ้าเราเหนื่อยมากแล้วเราหลับป๊อกไปขึ้นมาก็เอาไม่เป็นไร
ไม่ลืมนั่นจะเป็นเรื่องเดียวที่เราเราจะไม่ลืมตอนก่อนนอนเลย
แล้วแล้วถ้าอยู่ในน้ำนี่มันจะว่ายอะไร
อ่ะอ่ะฮะ <laughs> ว่ายน้ำ
อ๋อ
แล้วลงไปในน้ำทำไมล่ะ
เก่งพี่ขำ
ขอบคุณครับพี่เซน
นี่
จริง
นี่ถ้าไม่ได้พี่เซนนะ
เป็นคนแรกเลยที่บอกว่ามุกเก่งขำ
ไม่แต่ว่าน้ำปิงก็ยิ้มเจือนเจือน
เขายิ้ม
ยิ้มอะไร
น่ารักครับน่ารักครับ
ของผมมีคล้ายๆพี่เติ้ลเลยของผมเป็นการซื้อเตียง
ฮะ
ฮะ
ซื้อเตียง
ซื้อเสียง
ซื้อเตียงคือ
ซื้อเตียง เอ้า ไม่รู้หรอแบบเวลาสมมติแบบเวลาเราไปนอนที่ไหนอะไรเงี้ย สมมติเราย้ายที่เราย้ายบ้าน
ครับ
อืม
อะไรเงี้ย มันจะมีแบบเหมือนแบบ feel แบบเจ้าของเตียงแล้วเราก็เอาแบบ
เอาเงินไปใส่เงี้ยหรอ
เอาเงินไปไว้ใต้เตียงอะไรเงี้ยครับ
หุย really
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงทุกทุกคนอายุประมาณเท่าไหร่นะยี่สิบป่ะยี่สิบต้นต้น
อ่า
เอ่อสิบห้าครับสิบห้าครับ
สี่สิบเก้าสี่สิบเก้า
อาจจะเคยเล่าไปบ้างแต่ว่าหลายคนน่าจะยังไม่รู้คือจริงๆน้ำปิงอ่ะแม่น้ำปิงคือมีกำหนดคลอดน้ำปิงคือวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์คือวัน
ครับ
เฮ้ยวันวาเลนไทน์
วาเลนไทน์แล้ววันนั้นน่ะพ่อ
อืม
วาเลนไทน์
น้ำปิงไม่อยู่ก็เลยอยากให้ชื่อเกี่ยวกับความรักนี่
แล้วน้ำปิง
แล้ว แล้วแม่ก็เลยตั้งชื่อให้ไว้ให้ก่อนว่าชื่อแบบน้องอารักอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเกิดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่ง
อ๋อ
น้องอารัก
ความรัก ใช่แต่ทีนี้เนี่ยแม่ก็รู้จักกับ
อ๋อ โอ้
หลวงพ่อท่านหนึ่งซึ่งพอดูตามวันเกิดหรือใดๆอะไรเงี้ยคือกลายเป็นว่าเราไม่ได้เกิดสิบสี่กุมภาพันธ์เพราะเรายังไม่มาเราไม่ยอมออกมาเรามาอีกทีวันที่สิบเจ็ดเลย
อืม โอ
แม่ก็เลยง้งว่าเอ้ยมันไม่เป็นไปตามกำหนดที่แบบเลิศๆอ่ะนึกออกไหมว่า
อ่ะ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 
เด็กน้อยคนนี้จะต้องเกิดในวันแห่งความรักอะไรเงี้ยเรากลายเป็นว่าพอวันเปลี่ยนเลิกเปลี่ยนไปหมด
อ่า
คือหลวงพ่อก็เลยบอกว่าถ้าชื่อเนี้ยไม่ได้มันจะแรงเกินจะต้องเกิดเป็นคนที่แบบ
เติ้ลวิ่ง ขอวิ่ง
มันจะดวงมันจะไม่โอเคเท่าไหร่พ่อกับแม่ก็เลยเหมือนกับต้องยกยกน้ำปิงให้กับหลวงพ่อเพื่อเหมือนแก้เคล็ดแบบแล้วให้หลวงพ่อเป็นคนตั้งชื่อเลย
เฮ้ยมีความ
เพราะฉะนั้น
relate กับเขมจิราอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นชื่อนภัสกรเนี่ยเป็นชื่อที่พ่อกับแม่น้ำปิงคุยกับหลวงพ่อว่าอยากเป็นชื่อนี้แล้ว
อืม
อืม
บวกเลขบวกอะไรความหมายอะไรมันตกในในในความหมายที่ดีแล้วก็ทำให้เรายังยังมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองแล้วก็สำเร็จได้ก็เลยเป็นชื่อนภัสกรก็เลยไม่ได้ชื่ออารักษ์
อ๋อ โอ
ใช่มีชื่อมีมีความ relate กับน้องเข็มในแง่ของชื่อก็ประมาณนี้ครับ
้ จริงจริง
ที่บ้านเก่งอ่ะเขาเรียกว่าเป็นหมู่บ้านที่นับถือผีก็จะมีแบบมีเจ้าที่หรือว่ามีผีที่ที่ที่บ้านแบบชอบบนเกือบทุกหมู่บ้านนะในในพะเยาที่ที่ยังนับถือผีอยู่อะไรแบบเนี้ยผีเจ้าที่ผีหมู่บ้านถ้าถึงวันที่เป็นวันพระใหญ่หรือว่าวันที่แบบเขากำหนดของหมู่บ้านอะไรแบบเนี้ยก็จะมีการแบบ
อืม รอ อืม อ่า
เลี้ยงที่เป็นของสดหรือจะเป็นแบบเอาไว้นึ่งข้าวอะไรแบบเนี้ยก็จะมีผีประจำหม้อนึ่งอะไรแบบเนี้ยก็จะเรียกผีหม้อนึ่งก็จะ
อืมอืม อ๋อ
แล้วถ้าพี่ขึ้นเลื่อนชั้นแล้วก็จะกลายเป็นพี่
ผีมอซองจบแล้วเมื่อกี้พี่อุตส่าห์บิวมาพี่บิวมาอ
เลื่อนไปอีก
<laughs> โอ้ขอโทษแพ้เสียงในหัวแพ้เสียงในหัวก็
ย่างดีเลย
อ๋อไม่เป็นไร
เลยพูดออกมา
อะไร
นั่นแหละฮะเวลาเวลาจะเดินทางหรือว่าอะไรแบบเนี้ยก็จะบนผีหม้อนึ่งไว้ก่อนหรือว่าผีแบบผีผีเจ้าที่
ขอโทษครับ
ใช่ผีปู่ย่าอะไรแบบเนี้ย
เออ
ก็จะทำให้เราสบายใจเวลาเดินทาง
อันนี้ อันนี้บุกมา